สวัสดีครับชาวราศีพฤษภผู้มั่นคง กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7ที่จะมาไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาในพื้นดวงกำเนิดซึ่งจะมีผลตลอดชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนพฤษภเป็นราศีแห่งธาตุดินที่มีวัวเป็นสัญลักษณ์ เรามาดูกันครับว่าชาวราศีพฤษภมีบุคลิกนิสัยอย่างไรมีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรบ้างรวมถึงเรื่องความรักการงานการเงินและสิ่งที่ควรพัฒนาตนเองเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นครับ เรื่องแรกบุคลิกและนิสัยของชาวราศีพฤษภครับ ชาวราศีพฤษภมีสัญลักษณ์เป็นวัวซึ่งสะท้อนถึงบุคลิกที่มั่นคงหนักแน่นอดทนและรักความสบาย เป็นคนที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆชอบความมั่นคงและปลอดภัย มักจะยึดติดกับสิ่งที่คุ้นเคย ชาวพฤษภเป็นคนที่จริงจังกับการใช้ชีวิตมีความรับผิดชอบสูงและเป็นคนซื่อสัตย์ แต่ในขณะเดียวกันก็มีมุมที่รักสวยรักงามชอบความหรูหราและมีความสุขกับการใช้ชีวิตอย่างผ่อนคลาย จุดแข็งและจุดอ่อนของชาวราศีพฤษภมีดังนี้ครับ ชาวราศีพฤษภมีจุดแข็งหลายอย่างเลยครับที่น่าสนใจข้อแรกนะครับก็คือมีความอดทนสูงครับคุณมีความมุ่งมั่นและอดทนในการทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ ข้อ 2 หนักแน่นและมั่นคง คุณเป็นคนน่าเชื่อถือไว้ใจได้และยึดมั่นในคำพูดครับ ข้อ 3 รักความสบายและความงาม ชื่นชอบสิ่งดีๆในชีวิตครับศิลปะและธรรมชาติที่สวยงาม ข้อ 4 รู้จักเก็บออมชาวราศีพฤษภมีวินัยในทางการเงินและรู้จักสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ข้อ 5 มีความรับผิดชอบครับเมื่อได้รับมอบหมายงานก็จะทำเต็มที่และไม่ทิ้งขว้าง แต่ก็แน่นอนครับทุกคนก็ย่อมจะมีจุดอ่อนครับชาวราศีพฤษภก็เช่นเดียวกัน จุดอ่อนก็จะมีดังนี้ครับ ข้อแรกก็คือดื้อรั้นครับเมื่อตัดสินใจอะไรแล้วมักจะไม่ค่อยเปลี่ยนใจง่ายๆนะครับ ข้อ 2 ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง อาจจะทำให้พลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปได้นะครับ ข้อ 3 หวงสิ่งของครับอาจจะแสดงความเป็นเจ้าของมากเกินไปหรือบางคนก็จะเป็นแนวบ้าสมบัติ ข้อ 4 ครับชอบความหรูหราครับจนบางครั้งอาจจะใช้จ่ายเกินตัวเพื่อสนองความต้องการของตัวเอง แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คืออาจจะอยู่ในคอมฟอร์ตโซนนะครับจนบางครั้งก็ขาดความกระตือรือร้นไปหน่อยครับ มาดูถึงตัวตนนะครับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนตนุนะครับหมายถึงตัวตนบุคลิกภาพและสภาพแวดล้อมนะครับรวมถึงเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับเป็นเจ้าเรือน2เรือนนะ ทำให้ชาวพฤษภเป็นคนรักสวยรักงามครับมีรสนิยมที่ดี มีความชื่นชอบในศิลปะดนตรีและสิ่งสวยงามต่างๆมีแรงดึงดูดครับและก็เป็นคนรักความสงบสุข แต่เนื่องจากว่าดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนอริด้วยซึ่งอริเนี่ยเขาแปลว่าอุปสรรคปัญหาศัตรูมาร่วมด้วยเนี่ยนะครับชาวพฤษภอาจจะต้องเผชิญกับอุปสรรคหรือปัญหาในชีวิตที่เกิดจากตัวเองนะครับหรือเกิดจากความสัมพันธ์เรื่องเงินเงินทองทอง ซึ่งต้องใช้ความอดทนและความสามารถในการแก้ไขครับ มาว่ากันเรื่องความรักครับ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับ ในเรื่องของความรัก อังคารเป็นเจ้าเรือนปัตตนิซึ่งแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนหรือว่าคนรักความรักนะครับทำให้ชาวพฤษภเป็นคนที่มีความรักที่เรียกว่าร้อนแรงครับหลงไหลในความสัมพันธ์แล้วก็มักจะดึงดูดคนที่มีพลังงานสูง มีความกระตือรือร้นอย่างไรก็ตามการที่ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนวินาศซึ่งหมายถึงเรื่องความลับการสูญเสียและความเสียหายเข้ามาร่วมด้วยครับ ความรักของชาวพฤษภจึงอาจมีเรื่องที่เป็นความลับซ่อนอยู่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยนะครับ นอกจากนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งหรือการทะเลาะที่นำไปสู่การเลิกราได้นะครับควรใช้สติและพูดคุยกันด้วยเหตุผลครับ ว่าด้วยเรื่องของการงานครับการงานของชาวพฤษภนะครับก็คือดาวประจำราศีกุมซึ่งมีดาวเสาร์และราหูเป็นเจ้าเรือนกัมมะครับกัมมะก็คือการงานอาชีพสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการหาเลี้ยงชีพนะครับ การที่เสาร์และราหูเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยแสดงว่าชาวพฤษภเป็นคนที่มีความอดทนสูงขยันขันแข็งและมุ่งมั่นในการทำงานอย่างจริงจังครับ มักจะประสบความสำเร็จจากการพยายามและความมานะอุตสาหะแต่ในบางครั้งอาจต้องเผชิญกับความท้าทายหรือปัญหาที่ไม่คาดฝันในเรื่องงาน ซึ่งเกิดจากอิทธิพลของราหู อย่างไรก็ตามครับชาวพฤษภมีความสามารถในการปรับตัวและการแก้ไขปัญหาได้ดี งานที่เหมาะกับชาวพฤษภมักเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ งานที่ต้องใช้การวางแผน งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือเป็นงานเครือข่าย หรืออาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์การเงินและความสวยงามครับ ว่ากันต่อเรื่องการเงินครับในเรื่องการเงิน สำหรับชาวพฤษภแล้วเนี่ยการเงินเป็นดาวพุธนะครับดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะฮะนอกจากนั้นก็จะมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและมรณะด้วยนะครับ การเงินดาวพุธเนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระสำหรับชาวพฤษภแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะครับ ซึ่งกระดุมพระแปลว่าการเงินทรัพย์สินปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆบุตรหลานบริวารหรือความคิดสร้างสรรค์หรือการลงทุนระยะสั้นนะครับทำให้ชาวพฤษภเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่ฉลาดในการหาเงินมีความสามารถในการสื่อสารและการเจรจาต่อรองเรื่องเงินเงินทองทองได้ดี และมักจะ หาเงินได้จากหลากหลายช่องทางครับอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงที่อาจจะเป็นโชคดีของชาวพฤษภครับ ส่วนดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าโชคลาภหรือรายได้พิเศษ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนของมรณะด้วยนะครับก็คือความทางไกลครับออนไลน์หรือความสูญเสียความเจ็บป่วยนะครับแสดงว่าชาวพฤษภมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากโชคลาภหรือมีรายได้พิเศษที่มาจากความสามารถของตนเองครับแต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเพราะอาจจะนำไปสู่ความสูญเสียได้ควรจะวางแผนทางการเงินอย่างรอบคอบและการใช้จ่ายอย่างมีสติครับ พูดถึงเรื่องของการศึกษาและผู้สนับสนุนนะครับ การศึกษาเนี่ยต้องดูในภพสุภะครับภพสุภะของราศีพฤษภเนี่ยก็คือ ราศีมังกรนะครับก็คือดาวเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพสุภะ แปลว่าความสำเร็จนะครับแปลว่าการศึกษาโดยเฉพาะการศึกษาในระดับสูงการศึกษาด้านต่างประเทศนะครับในต่างประเทศหรือการศึกษาทางไกลนะครับ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนภพนี้มีความหมายที่ดีหลายๆอย่างเลยนะครับรวมไปถึงเรื่องของศาสนาด้วยนะครับ เนื่องจากว่าดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนเนี่ยแสดงว่าชาวพฤษภมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จทางการศึกษาโดยเฉพาะการศึกษาในระดับสูงหรือการศึกษาต่อต่างประเทศแล้วก็มักจะมีผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีประสบการณ์ครับคอยให้การสนับสนุนและคำแนะนำที่ดี ชาวพฤษภจะต้องใช้ความภาคเพียรและความอดทนซึ่งเป็นคุณลักษณะของดาวเสาร์ครับเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ต่อไปจะพูดเรื่องครอบครัวครับสำหรับเรื่องครอบครัวเนี่ยต้องดูภพพันธุครับสำหรับชาวพฤษภแล้วเนี่ยมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับ พันธุแปลว่าบ้านนะครับแปลว่าครอบครัวหรือแปลว่ามารดานะครับ บ่งบอกว่าชาวพฤษภให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอย่างยิ่งมีความผูกพันกับ บิดาหรือมารดานะครับหรือผู้ที่มีอิทธิพลในครอบครัวและต้องการให้ครอบครัวมีความสุขและความมั่นคง บรรยากาศในบ้านมักจะมีความอบอุ่นและเป็นศูนย์รวมใจของทุกคนนะครับชาวพฤษภจะรู้สึกปลอดภัยและมีความสุขเมื่อได้อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัว เรื่องของลูกหลานบริวารครับต้องดูภพปุตตะนะครับซึ่งสำหรับชาวพฤษภแล้วเนี่ยดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะอีกเรือนหนึ่งนอกจากดาวเจ้าเรือนการเงินเมื่อกี้แล้วเนี่ยนะครับ ภพปุตตะแปลว่าบุตรบริวารการลงทุนความคิดสร้างสรรค์นะครับแปลว่าชาวพฤษภมีความภูมิใจในบุตรหลานบริวารของตนเองครับมักจะให้การสนับสนุนด้านการศึกษาและพัฒนาทักษะต่างๆนะครับด้วยความเป็นดาวพุธนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับชอบที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและมีศักยภาพในการลงทุนหรือสร้างสรรค์ผลงานต่างๆได้ดีนะครับพุธเป็นดาวแห่งความคิดแห่งการศึกษานะครับแห่งการเจรจาเรื่องของเอกสารเรื่องคำพูดคำจาเนี่ยดีมากๆครับ ต่อไปในเรื่องของสุขภาพครับ สำหรับเรื่องสุขภาพชาวพฤษภมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะครับแล้วก็มีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับการที่ดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนมรณะซึ่งแปลว่าความเจ็บป่วยความสูญเสียนะครับแล้วก็ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนอริซึ่งแปลว่าสุขภาพโดยตรงนะครับแล้วก็อุปสรรคศัตรู บ่งบอกว่าชาวพฤษภจะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษครับโดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากความประมาทหรือโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารและน้ำหนักตัวควรดูแลสุขภาพให้ดีออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินครับเพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาวได้เลยครับ เรื่องของสังคมเพื่อนฝูงครับสังคมเพื่อนฝูงเนี่ยดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะซึ่งแปลว่าเพื่อนฝูงสังคมการติดต่อสื่อสารหรือการเดินทางระยะใกล้ๆนะครับแสดงว่าชาวพฤษภเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีมีเสน่ห์ครับเวลาเข้าสังคมเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาหามีเพื่อนฝูงมากมายครับมักจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงและสามารถสร้างเครือข่ายสังคมได้ดีเป็นคนเห็นอกเห็นใจผู้อื่นครับชาวพฤษภเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และพร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อนเสมอ สำหรับจุดที่ควรพัฒนาตนเองและศักยภาพของชาวราศีพฤษภควรพัฒนาตนเองในด้านต่างๆดังนี้ครับ 1. เปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงลองปรับตัวและเปิดรับสิ่งใหม่ๆเพื่อโอกาสที่ดีกว่าในชีวิต 2. ลดความดื้อรั้นเรียนรู้ที่จะรับฟังความคิดเห็นผู้อื่นและอารมณ์อร่วยมากขึ้นครับ 3. ควบคุมค่าใช้จ่าย วางแผนการเงินให้รอบคอบและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเพื่อความหรูหราที่ไม่จำเป็นนะครับนอกจากนี้แล้วควรจะเพิ่มความกระตือรือร้นพยายามหาแรงบันดาลใจและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องสุขภาพครับดูแลสุขภาพกายและใจให้แข็งแรงอยู่เสมอ ชาวพฤษภมีศักยภาพที่โดดเด่นในเรื่องของความอดทนครับความมั่นคงและความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม หากได้ทำงานที่ต้องใช้ความละเอียดประณีตหรืองานที่เกี่ยวข้องกับดนตรีศิลปะหรือการจัดการทรัพย์สินก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างสวยงามครับ และเป็นผู้ที่สร้างความมั่นคงให้กับตนเองและคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี สำหรับชาวราศีพฤษภทุกท่านขอให้หมั่นพัฒนาจุดแข็งและก็แก้ไขจุดอ่อนนะครับเพื่อปรับชีวิตให้สมดุลและมีความสุขมากยิ่งขึ้น ก่อนจะจากกันในวันนี้ผมขอฝากคำคมที่น่าสนใจจากวินสตันเชอร์ชิลไว้เตือนใจทุกท่านว่าความสำเร็จไม่ได้เป็นสิ่งสุดท้ายความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายสิ่งสำคัญคือความกล้าหาญที่จะก้าวต่อไปครับ ชาวพฤษภผู้มั่นคงจงก้าวต่อไปอย่างมั่นใจและไม่ย่อท้อนะครับสำหรับวันนี้โหรชัดๆโหราศาสตร์7ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากเราครับหากต้องการสนับสนุนช่อง YouTube ของเราสามารถให้รางวัลผ่านปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks หรืออุดหนุนผลิตภัณฑ์หนังสือโหราศาสตร์ได้ตามลิงก์ใต้คลิปเลย ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ